พรแคปจ้ะคุณพรแคปจ้ะคุณปื้มแคปได้เลยค่ะคุณปื้มแคปได้เลยจ้ะคุณปื้มแคปได้เลยนะจ๊ะ พิมพ์ชื่อเล่นได้ตามด้วยสองห้าเก้าเก้าพิมพ์ชื่อเล่นได้ตามด้วยสองห้าเก้าเก้าค่ะคุณจุ๊บฟอฟันอ่ะนะคุณจุ๊บแคปจ้ะคุณจุ๊บแคปจ้ะคุณจุ๊บแคปจ้ะคุณจุ๊บแคปเลยคุณแอนคุณแอนแคปเลยจ้ะคุณเชอคุณเชอแคปจ้ะคุณเชอแคปจ้ะคุณเชอแคปเลยค่ะคุณเชอแคปเลยคุณ คุณตุ๊กตานะคะคุณตุ๊กตาสองหกศูนย์ศูนย์ไม่ขายค่ะเราไม่ขายให้เราขายสองห้าเก้าเก้าค่ะคุณตุ๊กตาแคปจ้ะ คุณตุ๊กตาแคปเลยคุณตุ๊กตาแคปเลยคุณเชอคุณเชอแคปค่ะคุณเชอสองห้าเก้าเก้าแคปค่ะพิมพ์ชื่อเล่นได้ตามด้วยสองห้าเก้าเก้าพิมพ์ชื่อเล่นได้ตามด้วยสองห้าเก้าเก้าคุณเชอแคปจ้ะคุณเชอแคปค่ะคุณตู่แคปจ้ะคุณตู่แคปเลยคุณตู่แคปเลยคุณตู่แคปเลยจ้ะคุณนัทคุณนัทแคปจ้ะคุณนัทแคปเลยค่ะคุณนัทแคปเลยแคปแล้วไปบ้านเขียวนะคะพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยสองห้าเก้าเก้าพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยสองห้าเก้าเก้านะคะจะได้หมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะสิบโลหมอนทองเกรดพรีเมียมสิบโลนะคะและให้ให้เพิ่มสำหรับพวงมณีอีกหกลูกให้เพิ่มสำหรับพวงมณีอีกหกลูกนะคะพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยสองห้าเก้าเก้าพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยสองห้าเก้าเก้าค่ะพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยสองห้าเก้าเก้าพิมพ์มาได้เรื่อยเลยค่ะ พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยสองห้าเก้าเก้าค่ะ สำหรับ หมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะสิบโลหมอนทองเกรดพรีเมียมสิบโลรวมไปถึงพวงมณีอีกหกลูกรวมไปถึงพวงมณีอีกหกลูกนะคะ ใครรับพิมพ์ชื่อเล่นได้ตามด้วยสองห้าเก้าเก้าใครรับพิมพ์ชื่อเล่นได้ตามด้วยสองห้าเก้าเก้าคุณกุ้งนางค่ะคุณกุ้งนางแคปจ้ะ คุณกุ้งนางแคปจ้ะคุณกุ้งนางแคปจ้ะคุณตุ๊กตาคุณตุ๊กตาแคปนะคะคุณตุ๊กตานะคะคุณตุ๊กตาแคปจ้ะแคปแล้วไปบ้านเขียวได้เลยนะจ๊ะแคปแล้วไปบ้านเขียวนะจ๊ะ อ่า คุณตุ๊กตามาจ้ะคุณตุ๊กตาแคปเลยแคปเลยจ้ะ
คุณตุ๊กตาครับผมคุณตุ๊กตาครับเลยนะครับ รีบเลยนะครับผมแต่โปรดีๆให้ในช่วงนี้ครับผมตอนนี้พิธีกรเราเจ็บคอแล้วนะฮะ ยังได้อีกอยู่นะครับยังได้อีกอยู่นะครับ รุ่นนี้สิบ สิบโลสิบห้า สิบห้ากกนะครับ สิบห้ากกนะครับผมคุณตุ๊กตาครับหรือยังครับผม อ่าบอกซอยกันฮะ
ขอสาวผมนะครับ
เสยๆนะครับ คุ้มๆนะครับผม
มาฮะ ไม่อย่างเงี้ยในวันเนี่ย อ๋ออันนี้หมอนทองอันนี้พวงมณี
หมอนทองพรีเมียมแล้วก็พวงมณีด้วย
อืม
ก็กลับเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับเป็นหนึ่งกับสิบห้า
โอ้คุ้มมากนะครับเซตนี้นะครับผมพิมพ์มาเลยนะครับพิมพ์มาเลยชื่อแล้วก็
แจ้งชื่อพอนะฮะแล้วก็สิติดไอนี่ครับผม
ครับ ตามด้วย
ชื่อสองห้าตามด้วยสองห้าเก้าเก้า
แอนครับ ชื่อพร้อม
พิมพ์ชื่อแล้วก็
เหมือนกันไหม
เจ้าสีพองแต่เราก็เหมือนกันพ้องพ้องเอาจับก่อน
พิมพ์ชื่อมาแล้วก็พร้อมห้าเก้าเก้า
สองขาเก้าเก้า
สองห้าเก้าเก้านะฮะโอ้โห นี่นะฮะโดนโดนไปดอกนึงนะฮะ มาเลยครับกดมารัวๆเลยฮะมีเยอะ จวดมากจวดมาก หมอนทองสิบกิโล
หมอนทองหมอนทองหมอนทองพรีเมียมสิบกิโลนะครับแล้วก็พวงมณีอีกห้าลูกเอ้ยหกลูกนะครับผม
ครับ
เป็นห้ากิโล เป็นสิบห้า หมอนทองพรีเมียมแล้วก็พวงมณีรวมกันนอนๆอยู่ที่สิบห้ากิโล
เป็น อืมคุ้มมาก
นะครับ จัดหนักจัดเต็ม พิมพ์ชื่อตามด้วยสองห้าเก้าเก้ามาครับผม
ใช่แล้วเพราะว่าอันนี้คือบอกเลยว่าแค่หมอนทองเนี่ยก็เป็นสิบโลแล้วแล้วพวงมณีอีกหกลูก
คุ้มแล้ว อันนี้คือแถม
ให้
ให้
ให้ให้อันนี้คือให้เพิ่ม
อันนี้ให้เพิ่ม
ให้เพิ่มเอออันนี้คือสิบโลนี่สามจักหน่วยแล้วแต่มันอยู่ในสิบโล
อันนี้เดินทางฟรีไหม
อันนี้คือจักอันนี้หกหน่วยนี่กระจักไก่หาโลหกโลแล้วแต่เราคนไหนหกหน่วย
อันนี้เดินทางฟรีป่ะนี่หอดเทียนกันเลยป่ะนี่
อ๋อ
บอสว่ามีค่าเดินทาง เอ้ย ปักสายควันเอ้ย เปลี่ยนค่ะออกไปค่ะไม่ผ่านแล้วมาคนใหม่มาเลยค่ะคนใหม่มาเลย ตกรอบแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาไปต่อน้องกล้องอายุเร็วๆน้องกล้องลูก
มาครับผมจุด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 
กล้องเร็วสแตมเร็วสแตมมาเร็วสแตมมาเร็วเออสแตมมาเร็ว
ชื่อ ชื่อมาเลยครับ พิมพ์ชื่อมาด่วนด่วน
เอาเพิ่นเพิ่นมาเรียนขอเลี้ยงติดลูกเพื่อกันหิวเข่า
เฝ้าเข้าเฝ้าเฝ้าตอนนี้เฝ้าแห้ง
มาเลยมาเลยมาเลยแสตมแสตม
ชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมชั่วโมงสุดท้าย
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ซอยคอยเน่
จวดมาเลยครับผมนี่บอกคนนี้
คือต้องบอกว่าทุเรียนที่เนี่ยเขาคัดเกรดจริงๆแล้วผมให้ใน
อ่า
ให้แบบในแบบว่า พอเลยแบบแพงเลยเพราะว่าสามหน่วยนี่ก็สิบโลกว่าแล้วสิบโลแล้วบวกอันนี้คือหมอนทองพรีเมียมนะดู
ครับ
พรีเมียม
เวลาพูดดูก่อนนี่เวลาเขาขายเวลาเขา present เรา present นี่เราดูว่าทุเรียนมันมีกี่อันเนี่ยอันนี้คือทุเรียนนะจ๊ะแม่ว่าหอดเราสูสิไอ้ไอ้มาเลยเอามาเจ๊ไปเองสูสิขายของดูเรื่องบ่
เออ
การที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าคุณต้องเบิ่งว่านี่ทุเรียนหมอนทองนะสมองเราต้องแยกทางขวาก่อนลูกทางซ้ายเป็นทุเรียนมณี แม่นบ้างมณี
ทางซ้ายเป็นพวงมณี
พวงมณีเป็นหมอนทองเขาแยกออกปุ๊บหมอนทองได้สิบโลอันนี้ได้หกหน่วยเบสเซ็ตมันสิบห้าโลเข้าใจว่านี่คือการฝึก
อ่า เออ เออ สรรพคุณมันมีอย่างแน่กติกาเพื่อนให้เขียนยัง
แม่น นี่ล่ะแล้วอยากให้สูว่าหูจักว่าวิธีการพูด
เออ
present นี่มึงเห็นว่าเขาขายเขาเขา present อยู่ในโซเชียลน่ะเออโอเคเริ่ม
เออ นั่นละ
อันนี้นะคะคือหมอนทองนะคะเกรดพรีเมียมนะคะทุกคนค่ะเกรดพรีเมียม
จักโลน้อง
อันนี้จักโล
อันนี้สิบโลครับ
อ๋ออันนี้สิบโล
แมน
แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะคะอันนี้คือพวงมณีได้ไปอีกหกลูกจุกๆแบบนี้
หกลูก เอาพี่น้องเพิ่ง
เอาหกหน่วยแบบนี้
แมนไปเพิ่งจ่อๆนะ
นี่ จอจอหกหน่วยแบบนี้เลยทุกคนค่ะนี่จัดไปให้จัดเป็นเซตไปให้
นะครับผม
อีกหกลูกแบบนี้ฝั่งนี้คือพวงมณีหกลูกฝั่งนี้คือหมอนทองเกรดพรีเมียม
ครับ แมน ครับ
สิบกิโลนะคะอ่ะวันนี้ให้ไปเลยใน
แมนครับ สอง ห้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเออบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะทุกคนค่ะเป่า
จวดมาก
สั่งจองกันเข้ามาเลย
แมนครับผมคุ้มมากนะครับผมเซตนี้นะครับผม
จับคู่มาเลยใครจะขายจับคู่มา
เซตพยาบาลนะครับผมเซตพยาบาลพี่แนนนี่นี่
ค่ะพยาบาลยังก่อน
ชั่วโมงสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายลูกอ่า
พยาบาลยังก่อน
พยาบาลแน่นฟิน
มาเลยมันเป็นคู่เลยต่อคิวมาเลยเป็นคู่เป็นคู่มาเลยนะ
พยาบาล พยาบาลวินแนน
อืม
อ่า
ขอบคุณเลยนะครับผมสั่งมาเลยนะครับผมตอนนี้ชั่วโมงสุดท้ายแล้วพอเฝ้ารีบๆนะครับผมพอที่
แคปหน้าจอแล้วเข้าไปบ้านเขียวเลย
แม่นครับ
อ่าแคป
แคปหน้าจอรูปนี่เลยเนาะเดี๋ยวแอดมินเขาจะรู้เองว่าสั่งเซตนี้
แม่นครับ
เออแคปหน้าจอเลยเซตนี่หมอนทองสามมานี่หกหน่วยเบสเซตสิบห้าสิบหกลูกอ่า
อ่า
สลับบ้านกล้องมาอยู่อยู่ไสล่ะ บ้านกล้องมาอยู่เฮ็ดขึ้นมา
สร้างคืน
สองหางซื้อห้องสองหางเก้าเก้า
อ่าหมดเวลาแล้วครับมามานูนชัยและซีโฟมา
อ่ะไปต่อ
มันบอกบอกของขึ้นอย่างนี้ไปหาผู้หญิงน้องมึงนี่เนาะเอ้ยอันนี้บอสอนนี่เบาความโทรสามคนสี่คนแต่ละคืนนี่มึงคลองขนาดเนี้ยกูบริบอกบริสอนนี่
มาแล้วค่ะ
จับล่างรถไฟให้ก่อนอุ้ย
มือนี่ยอดในเท่าไหร่ได้ค่าตัวเท่าไหร่เอามาหารให้ฉันหมดเลยทุกคน
ไปค่ะ
มาแล้วค่ะแม่แม่ไหนใครอยู่บ้างเอ่
เออ เห็นมาล่ะนี่
ย มาแล้วนะคะรอบนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นนะคะหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายจัดให้พิเศษจุกๆสำหรับแม่ๆที่ดูไลฟ์สดในตอนนี้เลยนะคะแม่ๆจ๋าขอเสียงหน่อย
ครับ
มาเลยค่ะโปรโมชั่นนี้นะคะกับหมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะสิบกิโลนะคะแล้วก็พวงมณีอีกหกลูกนะคะสิบกิโลตรงนี้ใน พาเอ้ยในพารานะคะพาราสองห้าเก้าเก้าแล้วก็ให้ของขวัญอีกพวงมณีหกลูกเออคุ้มสุดคุ้มมากๆเลยนะคะใครสนใจนะคะใครสนใจโปรนี้แม่ๆจากแอปเขียวเท่านั้นนะคะมีแอปนำหน้าแอปเขียวนะคะมีแอปนำหน้า
แคปหน้าจอตอนนี้แล้วส่งให้แอดมินบ้านเขียวเลยนะคะ
อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ อุ้ย
ให้ไปเท่าไหร่ก็
สองห้าเก้าเก้า
สองห้าเก้าเก้าเหมือนซื้ออันนี้แล้วได้อันนี้ไปด้วย
แม่ สองห้าเก้าเก้า ใช่
ในในอ่าในส่วนแค่
สองห้าเก้าเก้า
สองห้าเก้าเก้า
หมอนทองเกรดพรีเมียมหมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะที่รักสิบนอนอสิบนอนอสิบพวงมณีอีกหกลูกจุกจุก
สิบโล แมนครับ
ในรอคอสองห้าเก้าเก้า แม่แม่หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายตรงนี้ช่วยพวกหนูหน่อยนะคะแม่แม่นะ
ครับผมตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้ว
เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
เหลือไม่เยอะ
ใครสนใจนะคะใครสนใจไปบ้านเขียวเลยใครสนใจไปบ้านเขียวเลยนะคะ
ครับไม่ใช่แค่เวลาจะหมดทุเรียนก็จะหมดด้วยเพราะว่าตอนนี้บ้านเขียวแตกแตนมากบอกเลยแอดมินตอบแชทแทบไม่ทันนะครับ
ใช่ค่ะ แตกแตนมาก รีบเลยค่ะแม่แม่รีบเลยรีบเลยรีบเลยโปรนี้มีไม่เยอะโปรนี้มีไม่เยอะโปรนี้มีไม่เยอะนะคะสองห้าเก้าเก้านะคะให้ของขวัญไปอีกพวงมณีหกลูก
หก ลูก
อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าเป็นหมอนทองเกรดพรีเมียมรับเคลมทุกกรณีถ้าได้ไปแล้วอ่อนทานไม่ได้
ครับ เออหรือว่ามันเล็กเกินไป
หรือว่ามันเละเกินไปกินไม่ได้
อ่ะ
สามารถส่งเคลมได้ทุกกรณี
ครับผม
ไม่มีค่าเดินทาง
เลย
คุ้มมากจัดไปเลยค่ะแม่มีไม่เยอะเวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ครับ
สองห้าเก้าเก้า ของขวัญไปอีกพวงมณีหกลูกเออ
หกลูก อะไรจะปังขนาดนี้อะไรจะเลิศขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วครับบอกเลยว่าเซ็ตเนี้ยโคตรคุ้มโคตรคุ้มซื้อหมอนทองได้พวงมานี่เหมือนซื้ออันนี้แล้วได้อันนี้ไปแบบไม่มีค่าเดินทางผมมีค่าใช้จ่ายใดๆใช่ซื้อน้องได้เพื่อนซื้อเพื่อนแถมสร้างพี่น้องเอ้ยรีบแคปหน้าจอส่งบ้านเขียวเลยเพราะตอนนี้เวลาก็จะหมดทุเรียนก็จะหมดเซ็ตนี้เหลือน้อยแล้วรี
ใช่ค่ะ คุ้มมาก แมนค่ะ ซื้อน้องได้เพื่อน อืม ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เย้
บๆ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะคะหมดเส้นนี้พวกหนูจะได้ไปกินข้าวแล้วค่ะ
ครับเมื่อกี้นั่งซดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่นะคะใช่นะคะ
อ่า
ป้าป๋าบอกว่าคุณเด็กพาไปเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์บอกว่าไข่มันกินไข่มันเบิร์ดแม่
โอ้ยอีบ่ อ๋ออันลบลบเจออันโตที่มันเต้นดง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 นะบ่
ตอนไหนกุ้งเต้น
เอาจริง <laughs> นี่มันลบเจออีสานจะเนี่ย
นะคะ มาเลยแม่แม่จ๋ามาเลยแม่แม่จ๋า
ครับผม
หมอนทองเกรดพรีเมียม
อ่ะ
นอนอสิบนอนอสิบนะคะนอนอสิบ
ครับ
แหวน พวงมณีอีกหกลูก
พวงมณี หกลูก
สำหรับแบบว่าใครมีญาติโกโหติกาใครมีเพื่อนพี่น้องเยอะซื้อไปฝากเพื่อนซื้อไปฝากลูกหลานซื้อไปฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายก็ได้
เออ ครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม
คุ้มมากเซตนี้สองห้าเก้าเก้าไหลมาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะคะ
คุ้มมากจ้าประสันเน่
ขอเซ็ตห้าร้อยหน่อย
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอเซตนี้ก่อนนะคะขอเซตนี้ก่อนเพราะว่ามีคิวต่อไปอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับมาเลยแม่มาเลยแม่มาเลยแม่แคปเลยครับแคปเลยครับตอนนี้
อ่ะ แคปเลยไปบ้านเขียวเลยนะคะมีแอดข้างหน้านะปักมาให้อยู่นะคะมีแอดข้างหน้าไปต่อที่บ้านเขียวเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตส่งไปต่อนะคะกับน้องๆครับผัม
ครับผม ส่งต่อครับคู่ต่อไปคร บ
คุณคือเบาโดนแท้ มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ไปยุมาเลยไปขายทุเรียน ทุกคนคะสวัสดีค่ะน้องแอนนี่กับน้องลีโอนะคะเนาะวันนี้มีอะไรน้องลีโอ นี่นะคะหมอนทองแล้วค่ะพี่น้องคะฝั่งนี้นะคะจะได้ไปสิบกิโลนะคะพี่น้องคะ
แล้วฝั่งนี้จะได้ไปห้ากิโลนะครับรวมทั้งหมดนี่สิบห้าโลสองห้าเก้าเก้าจบ
ซื้อได้ไหมซื้อว่าเด่นมาซื้อแล้วนี่เด่น แล้วค่ะทุกคนคะจะบอกว่าตอนนี้นะคะมันเป็นโปรโมชั่นอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเฮาซื้อไปแล้วค่ะสิบกิโลใช่ไหมคะเฮาแถมเอ้ยพอไหม เฮาให้ไปเลยนี่ค่ะเอาไปเลยเอาไปเลยค่ะนี่พวงมณีนะคะจำนวนหกลูกห้ากิโลพี่น้องคะตัวนี้ก็สิเป็นสิบกิโลรวมกันแล้วสิบห้ากิโลในราคาในราคา
ให้ไปเลย สองห้าเก้าเก้าครับ
โอ้
เข้าไปที่บ้านเขียวเลยนะ
บ้านเขียวเลยครับเต้งชื่อจะบอกว่าตอนนี้นะคะบ้านเขียวคือแตกแตนมากคุณแม่ขาโค้งสุดท้ายนะที่สุดท้ายเนาะค่ะเนาะในช่วงห่วงเวลานี้นะคะแม่แม่ขาไม่กดไม่ได้แล้วน้องลีโอ
นี่นะครับอันนี้จะเป็นไลน์แอดนะ แอดเข้าไปเลยนะครับที่บ้านเขียวเปล่ากดเด้อพี่น้องเด้อเวลาสี่เบอร์เดียวนะครับ
ในขายในฉบับน้องลีโอซิ ผู้อื่นเขาขายแบบอดีตไปแล้วเนาะรวดเร็วเนาะพี่น้องคะเอาจังซี่เอาจังซี่ผู้ใดที่กดสั่งซื้อแล้วถ้าหาน้องลีโอได้ในเพจเลยเดี๋ยวน้องลีโอจะส่งจุ๊บ ในเลท